สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ สวัสดีช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม พศ 2566 นะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบ ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่เป็นรุ่นเวอร์ชั่น 2 ที่ลูกค้าต้องการเอาประหยัดในช่วงกลางวันกับกลางคืนนะครับ แบบไม่จำกัดโหลด การทำงานเหมือนระบบ on-grid ครับ ใกล้ปลั๊กตรงไหนเสียบปลั๊กตรงนั้นได้เลย ท่านใดที่ต้องการประหยัดทั้งกลางวันและกลางคืนแบบไม่จำกัดโหลดนะครับ อันนี้ชุดนี้นะครับจะส่งไปที่ตำบลบ้านแรง อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการระบบโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งเองได้นะครับ ทางร้านจัดอุปกรณ์ให้ครบ สายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วง มีผังการต่อไปให้นะครับ ผังในตัวเครื่องก็มีนะครับ ทุกจุด จะมีสติกเกอร์บอกนะครับว่าต่ออะไรบ้าง ชุดนี้นะครับ ชุดนี้การทำงานจะแยกกันระหว่างกลางวันกับกลางคืนเลยนะครับ ในส่วนชุดกลางวันนะครับ ท่านสามารถต่อขนานกัน 1 แผ่น 2 แผ่น 3 แผ่น สูงสุดได้ 3 แผ่น ใช้แผ่น 340 วัตต์ถึง 400 วัตต์นะครับ ในส่วนกลางคืนนะครับ แยกอิสระเลย เวลากลางวันในส่วนของภาคกลางวันก็รับผิดชอบผลิต ช่วยลดค่าไฟในบ้านท่าน เวลากลางคืนนะครับ ภาคกลางคืนก็จะกลับมาทำงานอัตโนมัติตอนเช้าภาคกลางคืนก็ off นะครับ แล้วก็ชาร์จลงแบตอย่างเดียวนะครับ ภาคกลางคืนนะครับ ในส่วนกลางวันนั้นจะชาร์จลงแบตอย่างเดียวทำงานเฉพาะภาคกลางคืนเท่านั้นนะครับ ในส่วนกลางวันก็รับผิดชอบในส่วนของกลางวันไปเลยนะครับ แยกการทำงานแบบอิสระประหยัดแบบต่อเนื่องเลยนะครับ แบบไม่จำกัดโหลดนะครับท่านใดที่ใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆที่ควบคุมโหลดไม่ได้นะครับ อย่างเช่นแอร์2ตัว 3 ตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่าเป็นห้องเช่าห้องแถวนะครับ ที่ไม่สามารถควบคุมโหลดได้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าได้นะครับ สามารถใช้ชุดนี้ เอาไปช่วยประหยัดค่าไฟได้เลย ใกล้ปลั๊กตรงไหนท่านเสียบปลั๊กได้เลย ทางร้านจัดสายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ครบชุดเลยนะครับ ในส่วนของซีกขวาจะเป็นในส่วนของกลางคืน ในส่วนของซีกซ้ายจะเป็น AC นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกลางวันนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ในส่วนกลางวัน แล้วก็สายสุดจะเป็น AC นะครับ AC เสียบปลั๊กได้เลย มีสายไฟอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ครบชุด ทางลูกค้าสั่งแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ 248 แอมป์ การผลิตนะครับ การผลิตของตัวนี้ ถ้ากลางวัน off เนี่ย กลางคืน อันนี้ผม test ระบบชาร์จอยู่นะครับ test ระบบชาร์จอยู่ test ระบบชาร์จนะครับ ชาร์จอยู่นะครับ ทีนี้เวลาหมดแดดปุ๊บผม off เบรกเกอร์จำลองสถานการณ์ว่า พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกแล้วทีนี้เครื่องจะเริ่มผลิต นะครับ เวลาพระอาทิตย์ตกปุ๊บเดี๋ยวเครื่องจะเริ่มผลิต นะครับ เวลา off ปุ๊บเดี๋ยวเครื่องจะเริ่มผลิตละ รีเลย์สั่งเครื่อง อันนี้คือในส่วนของภาคกลางคืน จะค่อยๆไต่กำลังการผลิตจนถึง 800 วัตต์ 900 วัตต์เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มขึ้นเรื่อยๆละนะครับ อันนี้คือกำลังวัตต์ที่จะเข้ามาช่วยลดค่าไฟในบ้านของท่านนะครับกำลังการผลิตจะลดลงตามโวลต์ของแบตเตอรี่ ระบบนะครับในตัวชุด control เนี่ยจะมีภาคผลิตอยู่ 2 ภาคด้วยกันจะมีระบบป้องกันแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับจะเห็นว่ากำลังการผลิตขึ้นมาถึง800กว่าแล้วนะครับ ขึ้นมา900กว่าละ นะครับ900กว่าวัตต์นะครับ900กว่าวัตต์ตรงนี้ผลิตประหยัดอะไรได้บ้างแอร์ 9,000 BTU เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์กินแค่ประมาณ400 วัตต์เองนะครับแอร์ 12,000 BTU เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์กินอยู่ประมาณสัก 500-600 วัตต์นะครับถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ถ้าแอร์รุ่นเก่านะครับก็กินเยอะหน่อยนะครับตัวนี้จะเข้าไปช่วยลดค่าไฟในบ้านของท่านเลยนะครับตอนนี้ก็จะ เห็นว่า900กว่าวัตต์นะครับกำลัง เป็น AC ก็อยู่ 4.2 แอมป์นะครับมีมอนิเตอร์ให้บอกให้ด้วยนะครับ กำลังการผลิตนะครับวัตต์ที่เข้าไปช่วยในบ้านจะลดตามกำลังของแบตเตอรี่จะลดตามโวลต์ของแบตเตอรี่ถ้าโวลต์แบตเตอรี่ต่ำถึง 23.9 โวลต์ ระบบจะหยุดการผลิตเพื่อเป็นการป้องกันแบตเตอรี่ไม่ให้บวมเสียหายด้วยนะครับไม่ให้บวมเสียหายการทำงานจะแยกอิสระกันเลยนะครับทั้งกลางวันกลางคืนลูกค้าที่ใช้แบบไม่จำกัดโหลดหรือว่าจะปรับโหมดจากภาคกลางคืนให้มาทำงานช่วยในภาคกลางวันเพื่อที่กำลังเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับจะอยู่ประมาณ 1,200 วัตต์ 1,300 วัตต์นะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ครับ